สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยได้ปูม้ามาพี่น้อง ตำปูม้าเผ็ดๆเนาะพี่น้อง ตำปูม้าเผ็ดๆใส่ปลาร้านัวๆพี่น้อง แม่ใหญ่จอยตำเองเด้อจ้าเด้อ ตำเองแซ่บเองนักเลงพอเนาะพี่น้อง <laughs> มากินนำกันพี่น้องแซ่บๆจ้า ก็สิมีผักอันหลายอย่างอยู่พี่น้อง มะระขี้นกพี่น้อง แล้วก็ถั่วพูพี่น้อง ผักชีฝรั่ง ผักกาดเนาะพี่น้อง กะหล่ำ ยอดผักกระถินก็มีพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ปลาร้านัวๆพี่น้อง แม่ใหญ่จอยตำหัวกันแล้ว ซิมเบิ่งน้ำก่อน ปูสดๆเด้งๆเลยพี่น้อง ปูม้าสดๆเด้งๆ ราดน้ำปลาร้าไปก่อน น้ำลายไหลพี่น้อง เห็นมันเอามาขายอยู่ตลาด แม่ใหญ่จอยนึกอยากกินก็เลยซื้อมาพี่น้อง ปูม้า เนื้อสดๆหวานๆแซ่บๆพี่น้อง จ้ำน้ำปลาแดกไปนำ แม่จอยโรยเม็ดกระถินไปนำด้วยจ้ะ โรยเม็ดกระถินไปด้วย แซ่บๆพี่น้อง สุดยอด จ้ำน้ำปลาแดก <laughs> ถั่วกระโดดได้ เล็มกินเม็ดกระถินพี่น้อง สะใจคัก เผ็ดๆ คุยหาแล้วพี่น้องบัด พี่น้องเบิ่งเนื้อมัน เนื้อปูเด้งๆ สดๆ พี่น้อง แม่จอยซื้อมาสองจาน มันขายจานละ 50 บาทพี่น้อง บ่แพงเนาะ จาน 50 บาทพี่น้อง ตำเองพี่น้อง ตำเองแซ่บเองมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง มันใหญ่โพด หวานเลยพี่น้อง เนื้อหวาน กินบักนาวไปนำ มะระขี้นกพี่น้อง ขมคัก ขมเป็นยาพี่น้อง ขมเป็นยากินเข้าไป ผักมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ เนื้ออยู่ในนี่พี่น้อง มาพี่น้อง มันต้องกินมือเด้อจ้ะเด้อ ต้องกินมือ เอามือลุยเลยพี่น้อง โรยเม็ดกระถินไปอีกพี่น้อง ถุงน้อยๆ เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง ถุงน้อยๆ 10 บาทพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขาย 10 บาท เม็ดกระถิน ถุงน่ารักน่าชัง พี่น้อง เนื้อสดๆ แม่จอยล้างจนว่าน้ำใสเลยพี่น้อง ล้างสะอาด ล้างหลายน้ำมากเลย เพราะฉะนั้นเฮากินแบบสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็เฮ็ดแบบสะอาดสะอาดพี่น้อง ล้างให้สะอาดจนกว่าสิมั่นใจเนาะพี่น้อง บักนาวพี่น้อง ส่วง บอกคำเดียวว่าส่วง แซ่บปูหลายค่ะ แต่อันงัดแงะปูบ่ได้กินผักเลยพี่น้อง ขมเราก็จะกิน มะระขี้นก แม่ใหญ่จอยซื้อมารอบนี้ขมคักพี่น้อง ขนาดล้างแช่น้ำเกลือแล้ว มันขมอยู่ ซดเม็ดกระถินพี่น้อง จ้าพี่น้อง แซ่บสะใจคัก แม่ใหญ่จอยก็กินบ่เบิดเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแม่ใหญ่จอยตำสองครกเนาะ มันหลายเนาะพี่น้อง ไผมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ แม่ใหญ่จอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อ กินม่วมม่าม กินบ่สุภาพ แม่ใหญ่จอยก็ขอโทษขออภัยได้หลายจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยสิขอตัวลาไปส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า